รายการนี้สามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ
เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร CP CP เติมชีวิตที่ดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนกับร้าน Big Knit Cafe นะคะ เป็นร้านที่ให้ท่านผู้ชมสามารถเข้ามานั่งทำงานฝีมือถัก knitting ถักโครเชต์สบายๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณสุภาพสตรีทั้งหลายที่มีเวลาแล้วก็ชื่นชอบงานฝีมือ มานั่งทำงานฝีมือในนี้ได้ และก็ได้ทานอาหารอร่อยๆด้วยดิฉันอยู่กับเจ้าของร้านสาวสวยของเราน้องไนซ์ตันศรีสกุลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันก่อนน้องไนซ์เล่าให้ฟังว่าส่วนมากก็จะเป็นแม่บ้าน
ค่ะ
มารอรับลูกบ้าง มาทำงานฝีมือกันบ้าง แล้วก็บอกว่ามีวัยรุ่นด้วย ชื่นชอบมา
ใช่ค่ะ
วัยรุ่นก็จะมาทำอะไรนะ ถักผ้าพันคอ
ก็จะทำเหมือนทำอะไรง่ายๆผ้าพันคอกับหมวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เสร็จเร็วหน่อย
อ๋อ ซึ่งเราก็สอนเหมือนกันซื้อไหมพรมแล้วก็
สอนเหมือนกันค่ะ สอน สอนให้ฟรีใช่ค่ะใช่
อุปกรณ์ด้วยใช่ไหมมีขายด้วยใช่ไหมคะอา
ก็คือเหมือนบางทีเขาจะเปิดรูปมาอยากได้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ยากเกินไปแล้วก็สามารถสอนได้
อะฮะ อาๆๆสนุกเหมือนกัน มันใช้เวลาว่างคือพี่ว่าอันที่หนึ่งเนี่ย
สนุก
ถ้าคนมีอายุนิดนิดหนึ่งเนี่ยก็ฝึกสมอง
ใช่ค่ะใช่
ป้องกันอัลไซเมอร์เนาะ
ใช
ถ้าเป็น่เด็กเห็นบอกว่าเด็กก็มาทำได้ใช่ไหมเด็กมีอะไรให้เด็กทำบ้างนะคะ
เด็กก็มันจะมีจริงๆเด็กถัก knitting ได้นะคะสำหรับสมมติว่าใช่ค่ะถ้าเกิน6
สองไม้น่ะนะสองไม้อะฮะ
ขวบ8 ขวบอะไรเงี้ยได้แล้ว
อะฮะ
คือเขาบอกว่าเด็กเนี่ยสมาธิจะยังไม่ยาวจะสมาธิสั้น
อะฮะ ค่ะ
ถ้าถักเนี่ยก็คือจะเหมือน จะเป็นประโยชน์ก็คือเขาจะมีสมาธิมากขึ้นใช
ฝึกสมาธิใช่ถูกต้องค่ะแล้วเขาทำเป็นอะไรได้บ้าง
่
knitting ของเขา
ส่วนใหญ่เด็กอะค่ะก็จะให้โปรเจกต์เล็กๆหน่อย
อา
บางทีผ้าพันคอมันจะยาวไปอาจจะเป็นกระเป๋าคือถักขึ้นมาเป็นนิดนึงแล้วพับ
อาๆๆอ๋อกระเป๋า อาเห็นบอกมีทำตุ๊กตาด้วยใช่ไหม
ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตุ๊กตาด้วยมาวันเดียวได้ของกลับไปเลย
อืมทำเป็นตุ๊กตากลับไปได้เด็กก็จะภูมิใจคุณพ่อคุณแม่ฝีมือหนูอา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ภูมิใจ นี่หนูทำเองนี่หนูถัก knitting เองนะ
น้องน้องอะไรมาอะไรเงี้ยน้องซาร่า
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ฉันจะตั้งชื่อ
น้อง เบบีมาให้คุณแม่เก็บไว้ก่อนอะไรอย่างงี้เนาะเด็กก็จะภูมิใจคือหนึ่งเด็กก็ได้ฝึกเรื่องสมาธิสองได้ฝึกกล้ามเนื้อ
ใช่ค่ะ ใช่
พี่ว่ากล้ามเนื้อมัดเล็กเนี่ยสำคัญเนาะได้ฝึกกล้ามเนื้อผู้ใหญ่ก็ฝึกเรื่องของสมองไม่งั้นจะเป็นอัลไซเมอร์กัน
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวนี้เขาจะติดสมาร์ทโฟนไงคะบางคนก็จะบอกว่าเออมาทำอย่างเงี้ยเหมือน
อ๋อ
มีไปสอนที่นิเทศจุฬาเด็กนักเรียนเขาบอกว่าแบตมือถือไม่หมดเลยปกติแบบบ่ายโมงแบตมือถือหมดแล้ว
อาๆๆ เออไม่ได้ใช้ไงเฮ้ยนี่น่าจะเป็นหนทางในการเลิกติด มือถือกับเกมนะเนี่ยจับเข้าคอร์สฝึก
มือถือ ใช่ค่ะ
knitting ไปเลยนั่ง นะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วฝึกได้กล้ามเนื้อได้สมาธิด้วยน่าสนใจมากมายนอกจากนั้นแล้วถ้ามาที่นี่ยังได้ทานอาหารอร่อยด้วย
ใช่ค่ะ
ทานอาหารอร่อยกันไป2วันแล้ว วันแรกเบาเป็นสลัดวันที่2มาหนักขึ้นมานิดนึงเป็นสปาเกตตี้เน้นไปที่ไส้อั่ว <laughs> เส้นน้อยหน่อยแล้วเอาไส้เยอะๆ
ตัวนี้หนัก หนักหนักหนักเนื้อ
แต่ว่าวันนี้ค่ะของจริงเลยค่ะว่าวันนี้เป็น
มักกะโรนีอบชีสค่ะ
ของจริงมาจัดเต็มมากเลยกลิ่นชีสหอมกรุ่นดูสิดูสิจุยซี่มากเลยเห็นไหม
ใช่ นี่ชีสนิดหนึ่ง
ชีสแบบว่า น้ำของครีม
นะคะ
ดูสิคะดูสิ
โอ
โอ้ยเห็นควันไหมเห็นควันไหม้ โอ้ต่างมาควันฉุยโอ้
นี
มันป่ระกอบไปด้วย
ก็จะเป็นมักกะโรนีนะคะอันนี้เราก็ใส่ชีสแบบไม่ห่วงชีสแล้วก็ไม่ห่วงเครื่องเหมือนกัน
ค่ะ หอมมากก็ชอบนะพี่ก็ชอบนะลูกก็ชอบ
หอมไหมคะ
อร่อยค่ะ อร่อยมากๆ
พรุ่งนี้จะเป็นข้าวผัดสามสหายค่ะเมนูนี้
วันนี้ฝรั่ง
วันนี้ฝรั่งพรุ่งนี้เป็น จีนแล้วกันจีน
พรุ่งนี้เป็นจีนนะคะ
จะเป็นจีนนิดนึงไทยจีน
วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับน้องไนซ์ตันศรีสกุลขอบคุณมากนะคะน้องไนซ์พรุ่งนี้กลับมาที่
ค่ะ
Big Knit Cafe กันต่ออย่าลืมสุขุมวิท 49 ติดกับโรงพยาบาลฟาที่อาคาร The Natural Park นั่นเองค่ะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
กับครัวอาเซียน
การทำเกี๊ยวกุ้งให้อร่อยเนี่ย กุ้งเนี่ยจะต้องเนื้อแน่น แล้วน้ำซุปจะต้องหวาน หอมกูทำกินเองประจำอ่ะ
เกี๊ยวกุ้งจากซีพี